ดีครับท่านผู้ชมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องส พาโชคครับ
เอาแล้วเด้อ
ช่วงเช้านี่ส พาโชคก็มาที่บ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์ครับกับพอดีมาพ่อเจอมาพ่อพี่น้องอยู่นี่แหละครับมาเจอคุณแม่หลายๆอยู่นี่แหละครับกระทั่งกับพ่อดาราประจำช่องแหละครับคือแม่กายครับสวัสดีครับแม่กายครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะเอาเมื่อคืนนี่ฝันจื้อบ่ได้คือ มาวัดนี่แหละสิสู้ไปเรียกให้เพิ่นว่าซั่น
เออ
มันตี 3ไฟดับ คือหูเมียโลดนี่อ๋อเพิ่นได้สู้
โอ้ ได้เขียนไว้ไปบัดนี้
จับเป็นไม้ต้องยองสิบ่ยังว่า
โอ
สิ้สู้
ยกะบ่สู้ใส่เนาะกะเอาป้ายใส่ละป้ายพอจำเพิ่นเขียนไว้มาสู้ใหม่ตัวเฮา
ไปเรียกให้เพิ่นว่าซั่น ก็น้ำปูนั่นตัวเนาะ บ้านเลขที่ปูนั่นแหละเนาะแต่ว่าสิเอา
บ้านเลขที่ปู่นี่แหละแม่กายนี่เท่าใดเนี่ย
951เนี่ยนะนี่เด้อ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 
495
951เนี่ย
ทับ84 951ก็ได้
แม่น
951ก็สวย
91 851 751 651 สิซื้อเลขสามตัวคือไรลงมานี่
โอ้ ซื้อตัวใดแม่กายมักตัวใดครับงวดนี้
อันเลขสามตัวอุ้ยหลายตัวนี่เลขสองตัวนะ
บ่แต่ว่าเอาที่มักที่สุด เอาบอกหมดสุดตัวล่ะเพราะต้องการหมดสุดตัว
85 75 95 49 46 57 67บัดนี้เลขสามตัวพันได้ซื้อมีแต่เขียนไว้ซื้อเพิ่นพันเอามาให้ว่าสิซื้อ951 851 751 651นี่แหละสี่ปองกับ เลขปูเฮ้านี่กับอันปูนี่นะน้ำ
ปุ๊
เป็นห้าปองแม่นบ่
แมนแมน
ว่าสิซื้อซ้ำนี่แหละเลขสามตัวนะ แต่ว่านั่นคือบ่ได้ซื้อฮะ คือทุนหมดแล้ว บ่หมดดอกสาธุ
<laughs> ตัวใดแม่กาย
อันสารแหมคือถิ่มแท้เพิ่นคือฝันดีแท้
สารโอ้
แต่ว่าสิเขาเลขสองตัว
เลขสารนี่มันมี
เพิ่นฝันว่าได้ไปแง่เอามดแดงแล้วเด้อ
5
บ่แม่นนี่
6
608 806ตัวนี้เด้อ
เออ608 806เนาะ
บัดนี้ อีอ้อยมันไปจุดธูปนั่นได้459
ได้459
จุดธูปเมื่อวานเมื่อก่อน
โอ้อยู่หม่องเงิน สร้างธรรมตัวนี้เนาะ
แม่นแม่นบ้านนี้เลขตัวนี้459นี่คือ เอี่ยเขาโรงพยาบาลแม่นบ่
อืม
อัน พี่เคยน่ะไปนอนเฝ้าบ้านนี้ผู้นอนข้างเตียงนี่เป็นโรคตับแข็ง
อืม
หัวใจโต ไปซื้อเลขน้ำเหล้าว่าซั่น
อืม
ตู้น้อยนอนอยู่ใต้เมีย
เออเออเออ
ตาตาว่าซั่นเอาเงินไม่ผมแม่ว่าซั่นผมซื้อ เลขน้ำตาถือกว่าซั่น
อืม
ตัวนี้แหละ459
459
คือมันเล่าเว้าสู่ข่อยฟังนะว่า459มาเว้าสู่หลานฟังพันว่า549
อืม เอามันก็เลขตัวเดียว
ตัวเดียวกันแต่ว่าผิดแต่ศัพท์
ตัวเดียวกัน จ้ะ
เลขตัวเดียวกันตัวนี้ 459
เอาจ้ะ จ้ะ
โอ้เลขมันกลับกันเอาเว้าไม่ด้วยไม่ไกลอันย้ำด้วย
อันเด็กอันพี่เคยเห็นบ่
ครับครับ
กับอันไอ้อ้อยมันตรงกันเปียบตัวเดียวกันเลย
เออ
459และเทียก่อนนะว่า 459เว้าสู่ข่อยฟังบัดนี้มาเว้าสู่หลานฟังนี่นะว่า549
อืม มันก็เลขตัวเดียวกันแต่มันกลับทางกันเนาะ
เลขตัวเดียวพิจสับเนาะ
อันนี้เลขกันพอหน่อยเด้เนาะ
จ้ะ
เรา <laughs> เรา
บัดนี้อีอ้อยมาจุดธูปเมื่อก่อนนี่มันได้ตัวนี้ตัวเดียวกันเป๊ะเลยนี่
ฝันบ่ 459
เออกัเว้าของเขาเนาะหาเขาหายวะเขาสิหายวะ
ครับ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  ว่าเขามาสิให้เนาะเอิ้นเขาแบ่งปันอยู่แล้ว
แต่ตองวดตั้งแต่มือ สิเอาสารขึ้นนะ ปันนะผู้บ่าวมาจูบหน้าจูบตาสั่น
เออแม่นอยู่เห็นแกบอกอยู่เหมือนครับครับผมมาถ่ายถ้ำอยู่เหมือนก็ได้
ได้ยินบ่ นั่น ปัญหามันนั่นเนาะ
เราว่าเราฝันดีอยู่ว่าซั่น
บัดนี้แม่เราฝันว่าได้แง่ไข่มดแดงขาวอากลาก ก่อน
วันนี้เราได้อัน เลขตัวใดแม่หยังก่อนล่ะซื้อแล้ว
แม่ทานน่ะ
แม่ถาเราได้ตัวใด
ก็ว่าเลขตัวนี้ดิ บ่มีตัวอื่นแล้วว่า
680นี่เลขถูกเล่าเนาะตอนนั้นเนาะตอนเมื่อ
แล้วก็ซื้อ 85 75น้ำมูนี่แหละ49น้ำมูนี่ล่ะ
ตั้งศาล 49 59 59เป็นเลขถูกไปของลูกสาวแล้วเนาะ
เลขน้ำปูเฮา จ้ะ
ลูกสาวของคุณอ้อยนี่เนาะ
จ้ะ
เลขนั่งหยังก่อนนั่ง
นางแอม
แอมตัวใดบัดเลขนั่งแอม
806บัดนี้เลขสาร608
โอ้ของนางแอมนี่ได้806
แม่นแต่ตองวด
อันนี้แต่ตั้งศาลมันได้6ที่เลขถูกยศาลนั้น
08ตัวเดียวกันแต่ว่าผีตาตั้ง
608มันเลขตัวเดียวกันแต่มันผิดทางกันเนาะ
จ้ะ
ที่ว่ามณีมุกดาแม่มณีมุกดาหมู่สองจดให้นะ
เอาจุดเอาสิบอก39กับ59เท่านี้
39กับ59เลขแม่มณีมุกดาครับ
แม่น จ้ะ
จำว่าจะให้น้องสาวเพิ่นบอกกันเนี่ย59
59กับ39
จ้ะ
อัน03ใบไม้โลนงใส่เพิ่นตัว
เลขแม่มณีมุกดาที่บอก
จ้ะอันน้องปูผาแดงมาสั่น
โอ้ที่ว่าเป็นน้องสาวปู่ผาแดง
มื้อวานนี เพิ่นมานี่ เพิ่นมากราบนี่เพิ่นว่าสิมาขอว่านเห็นบ่ ได้ยินเพิ่นเว้าเอง เว้าเองเออเองเพิ่นนะบ่ให้บ่ให้มื้อนี้ว่าซั่น
โอ้แม่กายก็อยู่นี่มันบ่
แม่นอยู่หั่นยืนฟังเพิ่นเว้าอยู่หั่นน่ะบ่ให้บ่ให้มื้อนี้ว่าซั่นมื้ออื่นค่อยมาเอาว่าซั่น
โอ้
บาดเพิ่นมาแล้วมื้อเช้า
บาดนี้เพิ่นได้ตัวใดแท้ๆบัดแม่กาย
39กับ59ว่าซั่น
39กับ59โอ
นี่แหละเพิ่นยืนบ้อกอยู่เนี่ย
มันสิเป็นเลขบนเลขล่างพร้อมนี่เนาะ
จ้ะ
39กับ59
ขั้นหาเก้ากับบ้านเลขที่ปู่เฮามันบ่
บ้านเลขที่ปู บัดนี้03มาจังไดบัดแม่กาย
ใบไม้หล่นใส่เพิ่นพ่อใหญ่นั่นพ่อใหญ่แล้วแขนผ้านั่น
ใบไม้หล่นใส่เหล้า
เออ03
03เลยทีโอ
จ้ะ
้
งามปานหยังเล่าไม่เบิ่งเยอะ
โอ้เลขแม่มณีมุกดานี่ได้
39 59
39 กับ59ครับ39กับ 59
เพิ่นสิว่าบ่ได้ว่าเลขเพิ่น
ห่วยเพิ่นสิว่าอยู่บ่เพิ่นเฮามาแบ่งปันเนาะครับ
จังไรเนาะเพิ่นก็บอกคนเนาะ เพิ่นก็บอกคนหลายอยู่
เพิ่นก็มาแบ่งปันตัวเนาะ
จ้ะ
เลขช่วงนี้ก็ได้เพิ่นเอามาแบ่งปันพี่น้องกันละ
จ้าเอาเลยจ้ะจับเอาเลย
ผู้ใดถูกกะสิเพิ่นกะสิมาเห็นมาสั่งน้ำปูนี่ตัวเนาะ
จ้า
ครับ โอ้แต่ว่าก็ขอบคุณแม่กายหลายๆครับ
จ้า
ขันมาเห็นแม่กายย่ำได้ก็ได้แนวทางไปฝาก FC ตลอดครับนี่แหละครับแม่กายเราเป็นคนใจดีอารมณ์ดีครับ แล้วก็ให้แนวทางที่ถูกพร้อมครับ
กะคันมันจังไหนกะอย่าว่ากันเด้อกะเว้าตามความจริงเนาะ
ครับอันนี้ก็เป็นแนวทางเด้อครับเด้อทางช่องก็บ่ได้ ส่งเสริมให้เล่นการพนันครับ
ไม่ไหม เจ้าไปล่าดอกไม้ลงมาเนี่ย
อันนี้เป็นเพียงแต่แนวทางเท่านั้นครับให้ไว้เพราะเป็นแนวทางเท่านั้นเด้อครับพี่น้องครับ
จ้า จ้า
ผิดถูกก็อย่าว่ากัน
กันก็อยากให้กันได้น้ำสุคนเนาะ
ครับ ทุกคนก็อยาก
ผู้ให้ยืมสีผู้บอกสีก็ซื้อกัน
ให้ได้เนาะ ผู้เว้าก็อยากให้ถึงและอยากให้พี่ให้น้องได้โชคหมานนำกันสิได้มาเห็นมาสร้างน้ำปูเนาะ
จ้าให้ได้มาเห็นมาสร้างน้ำกัน
ครับถ้ามันออกมาเฮาก็สิได้มาเห็นมาสร้างก็สิได้มาเห็นกันอยู่บ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์นี่แหละครับ
จ้า
แม่กายเราก็ อยากให้พี่น้องโชคหมานนี่แหละครับอยากให้โชคหมานนำกันถ้ามันเข้าเนาะครับ อันนี้ก็บ่มีผู้ใดหูมันอาจสิเป็นไปได้หรือว่าเป็นไปได้ครับ
จ้า
อันนี้ก็เฮาเอาไว้พอเป็นแนวทางเท่านั้น
เดี๋ยวไม่ไปล่ามาอยู่
ให้ไว้พอเป็นแนวทางครับ
ข่าวเด้อ บุดเดียวเด้อจ้า
ถ้าเฮามักเฮาชอบเฮาก็จังเอาไปลงทุนครับ
จ้า
ตามที่แม่กายเราบอกนะครับ ฝากพี่น้องเอาไปวิเคราะห์เอาเองครับ เดี๋ยวสิพาพี่น้องย่างไปเบิ่งทั้งพี่ทั้งบ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์บางคนว่าเอา คือบ่ทายบ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์ใหม่เบิ่งจักเที่ยแหน่ว่าซั่นโดนแล้วว่าซั่น
นี่นั่นไปถ่ายบางหันพญานาคเป็นรูปพญานาคเลย
จ้ะ
ครับ นี่แหละครับที่บ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์เฮาก็ได้พี่น้องเพิ่นกำลังไหลมาอยู่ตลอดครับ ก็อย่าลืมบ้านเลขที่ปูเด้อครับเด้อบ้านเลขที่ปู495นี่ครับ495ไปซับเอาครับ495/64ไปซับเอา อาจจะทำให้เฮาโชคดีก็ได้ครับ
อาจารย์การเอาคือว่าเนาะจ้ะ
ครับ
มันว่านั่นไม่เห็นเราคือได้เฮ็ดสมความมุ่งมั่นปรารถนาแล้วก็กลับตัวบ่ได้บ่
มาแต่ไสน้อพี่น้อง
เพิ่นไกลไปไกลมาเพิ่นบ่เคยแวะ
โอ้ โอ้บ่เคยแวะก็เลยมาแวะติ เอาเห็นนะว่าผู้ใดน้อเพิ่นทายเห็นพญานาค <laughs> ขอเบิ่งได้เป็นหยังน้อพญานาค <laughs>
เจ้าทายไปทุ่ง
<laughs>
สวยคือเก่าหั่นล่ะแต่ว่า
เออมันงามอยู่คือเก่าล่ะล่ะเอ้ย
เพิ่นย้านคนทางไกลเห็นเพิ่นที่
นี่แหละครับท่านผู้ชม เครื่องเซ่นไหว้ เครื่องเซ่นไหว้อยู่ที่บ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์ครับ โอ้ นี่แหละครับท่านผู้ชมมหัศจรรย์มากครับ เห็นเศียรพญานาคขึ้นเลยเนี่ยอยู่ในกล้อง โอ้ นี่แหละครับท่านผู้ชมสิ่งมหัศจรรย์เกิดขึ้นครับจากกล้องของ น้องลาเนี่ยเรามาแต่ไสบุญเนี่ย
อือฮึ
โอ้อยู่บ้านเฮานี่บ่นาง
โอ้อีหลีแล้วหัวงามงามดิ เป็นเสียนขึ้นยาง้
โอ นี่เป็นเศียรยางงามเลยเนี่ย ตัวท้ายอยู่ไสล่ะท้ายอยู่หม่องใดเนี่ย
อยู่สร้างบ่อน้ำจ้ะ
บ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์
โอ้นี่แหละครับความมหัศจรรย์เกิดขึ้นได้ครับอยู่บ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์นี่ครับชัดเจนครับขอบคุณหลายๆขอบคุณหลายๆครับโอ้ย
ค่ะค่ะ เป็น
นี่แหละครับท่านผู้ชมบ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์ตอนนี้ก็บ่มีน้ำครับน้ำจากแห้งแล้วครับ มีน้ำอยู่น้อยๆนั่นนะครับ เพิ่นว่าเพิ่นมาซองมาเมื่อวานเพิ่นก็มาซองได้เลขได้เบอร์อยู่นี่มามื้อนี้ เพิ่นก็มาได้เลขอยู่นี่คือกันครับได้อยู่บ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์เฮานี่แหละ เพิ่นได้39กับ59ครับ มื้อเช้านี่ครับ เพิ่นมาย่ำได้เพิ่นสิได้โชคได้ลาภได้ตัวดีไปฝากพี่ฝากน้องคือเก่าเพิ่นถูกทุกงวดเลยครับ ผู้เพิ่นมาล่ำมื้อนี้ครับแม่มุกดาว่าซั่นเพิ่นว่า แม่มุกดาเพิ่นได้39กับ59ครับแล้วก็มีเลขที่ ใบไม้ร่วงลงมาหัน039ชัดๆเลยครับพี่น้องเอ้า มักชอบตัวใดก็เอาไปลงทุนเบิ่งเด้อพี่น้องเด้อครับก็ขอบคุณพี่น้องหลายๆครับที่เขามารับชมรับฟังครับ ถ้าถูกใจก็อย่าลืมฝาก Subscribe กดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อสิบ่ได้พลาดจากรายการดีๆของทางช่องขอบคุณครับสวัสดีครับ